สวัสดีครับ กลับมาเจอกันแล้ว Daddy on Duty นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการทำลาเต้อาร์ตโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องกาแฟ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ roastery ของร้านรัชที่ผมทำงานครับผม roastery ก็คือโรงคั่วนั่นเอง ฮัลโหล โอเคได้แล้วครับผม ก็ไอเครื่องนี้ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า plunger นี้จะเป็นแบบของดีหน่อย เป็นกระจก เอ้ย เป็นกระจก เป็น เป็นแก้ว ไม่ทำไมรถผมถอยหลังมันมีเสียงเนี่ย เมื่อวานนะอากาศดีมากจะ summer แล้ว แต่วันนี้มาอากาศเหลือ ห้า องศาเงี้ยแล้วผมแต่งตัวอย่างนี้มาทำงานด้วย โอ้โห หนาวมากกว่านี้สุดๆ ก็เดี๋ยววันยังยังไม่ยังจะไม่ทำวันนี้ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ วันหยุดผมผมจะมาสาธิตให้ดูว่าการฝึกทำลาเต้อาร์ตที่บ้านโดยไม่ต้องมีเครื่องทำกาแฟไม่มีตัว steam นมอย่างเงี้ยครับ มันหัดได้จริงๆสำหรับคนที่สนใจอยากเป็นบาริสต้าแล้วก็ยังอยู่ไทยอยู่ยังไม่ได้มาออสเตรเลียใช่ไหมแล้วก็สามารถซื้อเครื่องเนี้ย มาหัดฝึกมาหัดอะไรได้ประเทศเปิดอะไรมาปุ๊บ บินมาออสเตรเลียหางานเราทำเป็นละ มันก็ไม่ยากครับผมไม่ยากจริงๆฝึกง่ายๆที่บ้านเลย เดี๋ยวไปทำให้ดู เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เครื่องไอเนี้ย ไว้ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปสั่งกันได้ โอเคครับ เดี๋ยว เจอกัน ไปซื้อนมมา สองลิตร เอ้ย อันนี้สามลิตร สี่เหรียญห้าสิบ ขวดละสี่เหรียญห้าสิบ สามลิตร ก็ประมาณสี่สองแปด ที่ไทยประมาณ ขวดละเท่าไหร่ครับ ใครทราบช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย ผมอยากรู้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้ ในการฝึกลาเต้อาร์ตครั้งนี้ว่ามีอะไรกันบ้าง หนึ่งเลยสำคัญ เหยือก สองที่ปั๊มหรือ plunger อันนี้มันการทำงาน เครื่องบินมันบินอะไรตอนนี้เนี่ย การทำงานของมันก็คือเราจะใส่นมอุ่นเข้าไปใช่ไหมครับ แป๊บนึงรอให้เครื่องบินบินไปก่อน อยู่ไหนเนี่ย นู่นไง นู่นไง เห็นเปล่า อุ้ย อากาศดีมากเลยวันนี้ หลักการทำงานของตัวนี้ก็คือเราใส่นมอุ่นเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วเราก็ปั๊มแอร์เข้าไป มันก็เหมือนกับการ steam จากเครื่องกาแฟนั่นเอง steam แล้วก็ปั๊ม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 จนมันมีฟองแล้วเราก็มาเทใส่เหยือก ที่ขาดไม่ได้ก็คือนมแล้วก็ผงกาแฟ ในที่นี้ไม่จำเป็นต้องใช้ผงกาแฟก็ได้นะครับ จะใช้เป็นผงช็อกโกแลตหรืออะไรก็ได้ เพื่อเราจะใส่เข้าไปเป็นจำลองว่าเป็นกาแฟแล้วก็ทำลาเต้อาร์ตขึ้นมา อาจจะนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมทำให้ดู แล้วนมเราทำให้อุ่นยังไงนะครับ เราสามารถเอาไปใส่ไมโครเวฟสัก สามสี่ นาที แล้วแต่ว่าบ้านใครไมโครเวฟแรงไม่แรงอันนี้ก็บอกไม่ได้ ถ้าบ้านใครไม่มีไมโครเวฟก็เอานมเนี่ยครับไปต้มก็ได้ครับ แต่อย่าให้มันเดือดปุดๆนะ พอให้มันอุ่นๆ ถ้าไม่มีเทอร์โมมิเตอร์ก็เอานิ้วจิ้มๆลงไปดู อันนี้ไม่ได้กวนตีนนะ จิ้มลงไปดูพอให้มันอุ่นๆ อุณหภูมิสัก หกสิบห้า เราได้นมอุ่นมาละ เดี๋ยวเราจะมาใส่ในนี้กัน โอ้ยโกหกโกหก ขอเทอย่างนี้แล้วกัน หกแน่ๆ ผมไปได้วิธีนี้มาจาก มิสเตอร์แดน แดนเขาเป็นคนที่อิตาลีมั้งรู้สึก ผมก็หัดดูคลิปเขานะ ตอนแรกๆที่ผมเคยหัดอะผม ใส่ช่องคอยดู โอเค แล้วก็ปั๊มไปเลยครับ เหนื่อย <laughs> น่าจะได้แล้วมาลองดู แล้วเราก็ใส่ ผงนี้เข้าไปครับผม เพื่อจะได้ดู อาร์ต อ่ะ มาลองดูก่อน ถ้ามันเป็นฟองไม่ละเอียดใช่ไหม แล้วก็ต๊อกเอา อืม แต่มันไม่ค่อยชัด ได้ได้ได้ ข้อดีของการฝึก การฝึกอาร์ตนะครับ เราถ้านมมันมาดีอย่างเงี้ย เราสามารถฝึกได้ประมาณสัก สามสี่ รอบเลยต่อการเทหนึ่งครั้ง เราเทกลับไปในเหยือกเนี่ยนะครับ ตอนผมฝึกลาเต้อาร์ตแรกๆผมก็ฝึกงี้แหละ อันนี้เหมือนจะฟองน้อยไป ปึ๊บ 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 อืม ง่ายไหม เห็นไหม เห็นมันเป็นลายไหม ง่ายๆเลย ฝึกได้ที่บ้าน มันทำให้เราฝึกเทได้ก่อนจะมาออสเตรเลียนะ ฝึกให้ชำนาญได้เลย ทำโรเซต้าดูนะ อืม ง่ายมากๆ คืออยู่บ้านก็ฝึกได้ ปั๊มนมตรงนี้อีกรอบนึง อืม เป็นครีมเลยนี้ ถ้าคลิปนี้ผลตอบรับดี เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำลาเต้อาร์ตแบบดีๆเลย โอเค เหมือนเลยครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปหัดทำลาเต้อาร์ตที่บ้านดูครับ เพื่อว่ามันจะให้ทำให้เกิดความชำนาญด้วย เกิดการความชำนาญในการทำดูว่าเทคนิคมันต้องทำยังไง ลองศึกษาดูในอินเทอร์เน็ตมีฝรั่งทำ tutorial ให้ดูเยอะเลย ลองหัดทำดูครับ ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนกับเครื่องอะไรแพงๆก็ได้ เนี่ยง่ายๆ ผมว่าทั้งหมดนี้ไม่ถึงห้าร้อยด้วยซ้ำ ลองหัดทำดู มาสิเลยจะได้หางาน ง่ายๆ ไม่ยาก อ่า ตอนนี้หลังจากที่ผมไปถ่ายพี่จีบีมันมันเกิดทำให้ผมเกิดแรงฮึด ตอนนี้ผมลงคอร์สเรียนบาริสต้าแล้วครับผม มันทำให้ผมเลยตั้งเป้าหมายใหม่ว่าปีหน้าผมอยากลองลงประกวด แข่งลาเต้อาร์ตดู <laughs> ก็เป็น challenge อีกอย่างหนึ่งให้ตัวเอง แล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูครับผม จบไปแล้วกับคลิปการฝึกทำลาเต้อาร์ตง่ายๆที่บ้าน ง่ายมากๆเลย ด้วยเครื่อง นี้ เงี้ยงเงี้ยง อยากดูเรื่องอะไรเกี่ยวกับบาริสต้าคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ปีหน้าเดี๋ยวจะมียิ่งกว่าการทำลาเต้อาร์ตอีก เพราะผมต้องเข้าไป roast กาแฟให้ที่ร้านแล้วด้วย ก็เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลย ใครที่สนใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมอัปเดตทุกอาทิตย์ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ต้องไปดูมาชูแล้ว เดี๋ยวมาชูตื่นโอ้ยร้อนมากเลยไม่ได้ทาครีมกันแดดด้วย สวัสดีครับ นี่มัน bye bye สวัสดีครับ